ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยของเนสกาแฟ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ แนวทางตำไทยงวดนี้เนสกาแฟให้ รูดที่ เก้า ค่ะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า สี่ห้า เจ็ดห้า สามตัวหมุน เก้า สี่ ห้า และ ศูนย์ เก้า สอง แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบไปผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ